สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ สำหรับวันนี้ยำลาบครับ ตอนนี้เราตำน้ำพริกลาบนะครับ วันนี้จะลาบควายแบบเต็มสูตรนะครับ นี่ ตอนนี้ใส่น้ำพริกนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการคั่ว แต่คั่วแบบไม่ใส่น้ำมันนะครับ ถ้าเป็นลาบควาย อาจจะเอาน้ำมันเหยาะนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวไปชมตอนการคั่วครับ นี่ โคตรสมุนไพร นี่มันต้องหัวแม่มือแดงจะอี้ครับ นี่ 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 นี่ผ่านไปหนึ่งเขียงแล้วนะครับ นี่ นี่หนึ่งเขียง ดูนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ วันนี้จิ๊นควาย 2 กิโลครับ นี่ ดูครับ นี่มันต้องลาบจะอี้ครับ ถ้าได้ยินเสียงเขียงอี้นี่ แสดงว่ามันตึงเน็ตแน่นะครับ บ่ใจ้ลาบฮ้านะครับ ลาบจิ๊นเนอะ นี่ดูสีสันครับ นี่ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับผม นี่นะครับ เวลาเฮาวันลาบจิ๊นนี่ มันต้องเลี้ยงผีเขียงหน่อยครับ นี่ นี่ อันนี้เลี้ยงผีเขียงนะ วันนี้ยำลาบครับ นี่อันดับแรกครับ นี่ใส่พริกลงไป ห้ามใส่นักนะครับ เพราะว่าคนเฒ่าจะกินอยู่ จากนั้นนี่ครับ น้ำต้มเพี้ย นี่ใส่ลงไป นั้นคนครับ ต่อไป นี่ครับ เปิ้นกิ๋นกั๋นตึงบ้านตึงเมืองบ่ต๋ายสักเตื้อ ผงชูรสครับ ใส่ลงไป นี่ จากนั้นคนครับ คนให้มันเข้ากันครับ คนเข้าไป พริกมันสีน้อย ใส่เพิ่มได้ครับ นี่ เพราะว่าจิ๊นวันนี้ 2 กิโลเนอะ นี่ครับ คน ต่อไปใส่ลงไปเลยครับ นี่ เอาราดลงไปเลยครับ ม้วนปิ๊กมา นี่ เอาจิ๊นเจ็ดจะอี้ครับ นี่ หลังจากนั้นเอามาใกล้ๆ ครับ จากนั้นโกนครับ เออ ของปากเหรอ นี่โกนครับ โกนไปเรื่อยๆ ครับ น้ำย่างครับ นี่ลืมใส่ไป เกลือครับ นี่เกลือป่นนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับ กะเอาเน่อ ใส่เมื่อไหร่อย่าไปใส่นักนะครับ เดี๋ยวถ้ามันจ๋างจะใดก็เอาใส่อัน
ปากหาย
เอาใส่อันน้ำป๋าได้ทีหลังครับ นี่ โอ้ โกนจ๋นปากหักเหรอ มันถึงจะลำพ่องนะ โอเคครับ นี่ โอ้ สีสันสุดยอดเลยครับนี่ นี่ลาบจิ๊นควาย ถ้าลาบตังแม่ตืนนี่มันจะลาบเหนียวเนอะ มันจะลาบอย่างเงี้ยครับ มันจะเป๋นลาบเป๋นผง นี่ โกนครับ โกนไปเรื่อยๆ เลย นี่ อ่ะ ต่อไปเราจะจิมนะครับ อ่ะ เชิญคุณชิมครับ เดี๋ยวช้าๆ สิครับ อีกรอบหนึ่ง
อร่อยมากๆ
จางอะไรบ้าง
บ่จางละ
บ่จางสักอย่าง พริกเนาะลูก
บ่เอาละ
พริกก็บ่เอาละ เผ็ดละ ครับ ต่อไปจิ้มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอจิ้มกำ ต้องคุณนายจิ้มก่อน นี่ครับ ป๊าดโต้ เหมาะขนาด ต่อไปครับ มันบ่ใค่ขมครับ อันนี้บ่ใจ้อันเครื่องดื่มเนอะ นี่ดีครับ ดีที่มันต้มมาครับ
เนี่ยมันมีสีขาวๆ นะ
ไข่นะ เดี๋ยวคนแหมรอบนึ่ง ที่จริงมันต้องยืนเนี่ยนะ มันได้แกว่งก้นตวยนะ เวลาก้นลาบมันจะลำนะ ชิมแล้ว นี่ ใส่หมดเลย ต่อไปใส่นี่ครับ เครื่องใน นี่ เครื่องในนี่ไม่มีตับเนอะ คุณนางบ่กิ๋นตับครับ บ่มักตับ นี่ ขอโทษ เดี๋ยวจิ้มเนอะ จิ้มแล้วนะ นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อุ้ยนี่นะมันสุดยอดครับ นี่ครับ ไป หอมแดงหอมขาวครับนี่ แก้ถูกท้องแก้เจ็บท้องขับลมใส่ลงไปเลยครับ นี่ ต่อไปครับนี่ ผักป้อมผักดวน จะไข่ ซอยใส่ลงไปเลยครับผักไผ่ นี่ใส่ลงไป แบ่งไว้นิดนึงเอาไว้โรยหน้าครับ อันนี้เอาไว้โรยหน้า เขาเปิดร้านลาบอ่ะ เอาเนี่ยเอาตุ๊บกำแพงบ้านเนี่ยเพิ่ม แล้วเราเปิดร้านลาบ ดู ชิ้นลาบ2 กิโลครับมาจะเฮือนคนคนนี้จิ้มห้องอ้าวเธอชิม ช้าๆนะชิมแบบเด็ดๆ
อร่อยแล้ว
ขมก่อน
ผม
ขมนิดหน่อยใช่ไหมขมนิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียว
พอเถอะพี่น้องเหย นี่ครับไผ่ประเภทเดี๋ยวนี้ใส่แหมนี่ แล้วก็ใส่นี้นี่ มันต้องหัวไม่มือแดงนะมันถึงจะมีแห้งยาการนะนี่อันนี้เดี๋ยวไว้โรยหน้าครับ นี่ครับนี่บรรยากาศอันนี้คนคอยให้กำลังใจครับ มากกินควายนี่นะ แปดข้าวกะติข้าวหน่อยก็ตึ้งมือได้ มันเป็นปีดว่ะ นี่ครับ ต่อไปจะแปลงปุ่นแล้วครับ ปุ่นไผ่ปุ่นมันเนอร์นี่ กามุกี้นะ ใส่เข้าเห็นนะ เน็ตขนาดครับนี่ มาขอจิ้มหน่อยเนาะ เดี๋ยวคุณอาจจะจิ้มให้ดูครับ ไปเปิดร้านลาบ มันต้องมีนี่หน่อยแก ที่ว่าเลี้ยงผีเขียงเนี่ยเอาหน่อยเนาะ เอาลงเอากล้องลงหน่อยแก มันต้องฆ่าเจียมเห็นหน่อยนึง มากินเหล้าด้วยกันครับ เพราะว่ากิ๋นผัก ผักลากับลาบปลาลำ ยอดครับ กระเทียมซาอุ กับลาบควาย ของจริง เข้างูครับ เนื้อหมูกรอบ
อ๋อ ฟ้อนบอกม่วนวันนี้นะลูก
<coughs> โอ่งกะโหล่งควายนอน มันต้องอี้ หัวแม่มือมันจะได้แดง หมดละ <coughs> อันนี้ลาบควายแบบเต็มสูตรเลยครับ แต๊เหมาะแต๊ เหมาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับ ขออนุญาตเมามันกับลาบจิ๊นก่อน แล้วเจอกันใน EP ต่อไป สำหรับวันนี้นะครับ ชีวิตบ้านนอกก็ประมาณนี้ครับ จดลาบ กิ๋นเหล้า มันมีอย่างแตกต่างเลยครับ เฮฮาปาร์ตี้ ประมาณนี้ครับ กิ๋นแล้วก็บ่ต้องไปเดือดร้อนใผ กิ๋นแล้วก็อิ่ม อิ่มแล้วก็หลับ ก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ครูหนานฝากไว้แค่นี้เนอะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับ ถ้าใผบ่กด ใผบ่หัน ใผบ่กิ๋น ใผบ่กิ๋นดิบ เลื่อนผ่านเลยครับ ต้องมาคอมเมนต์ในช่องผม เจอกันใน EP ต่อไปกับช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ สวัสดีครับ ใผว่ายอดผักหละกับจิ๊นควายบ่ลำ ลองเนอะครับ ของจริง
อย่าทำให้พ่อเขวสิลูก
ยอดผักหละกับลาบจิ๊นควายเหมาะแต๊